ไม่ซุ้งค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ได้มากินน้ำพริกแทงค่ะน้ำพริกพูน้ำพริกพูปลาปิงผักกับก็มีผักสะเดาถู หมอกผักปึกหมอกผักเซียว ผัก ผักสมุ ผักกีนาค่ะ ผักหนอกผักกีมะเขือขม นี่ไผมักนี่เขาก็เลยมักมะเขือขมเนี่ย คือบอกกินน่ะมาเป็นมะเขือขั้นเนี่ย มันใจอ่ะ
อืมคันคัน
มันใจหรอก มะเขือขม
มันมันมันขมขมใช่ไหมคัน
มันใจหรอมะเขือขมไงน่ะ
อืม
เขายำกินแต่มันก็เลยเป็นมะเขือขมเลย กินข้าวไหมลูก กินข้าวไหมคะ หมอกผักเชียว ผักสะเดา กำไตเปิดห้องนะ หมอกสะเลม หมอกสะเลม ผักกีนาค่ะ มันก็ ผักสมุ ผักสมุผักกีก็เร็ว ในถั่วคุ้ม หมอผักปึก จาน จานเนี่ยหวานให้เปิด ผักเสีย ผักชี นั่นนะ มื้อนี้เอาป้อกันได้ก่อนค่ะไว้พบกันให้คลิปหน้าค่ะพี่น้องขอค่ะใหม่ซุ้งค่ะสวัสดีค่ะ